สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวเฉิ่มพาพี่น้องค่ะ เข้ามาเก็บเห็ดอำเภอสังคมเด้อค่ะกะพุ่นละภูเขาลูกที่สามเนาะเอ้ยลูกที่สี่ค่ะก็ประมาณสามกิโลได้อยู่ดอกค่ะจากรถมาเนี่ยย่างเขามาเลิกค่ะกะให้ไก่แน่เพื่อเฮามาไก่เฮากะสิหลีกตาพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็มาคือกันเนาะเถอะเนาะถ้าว่าเพิ่นก็หาบ่หมดดอกค่ะเฮาก็หาเคลียร์เอาค่ะมาเคลียร์ก็ได้เห็ดเนาะค่ะ
สี่ แน่น
ไปพี่น้องเนี่ยค่ะมาเก็บเห็ดน้ำกันมาเบิ่งเห็ดอันนี้ค่ะตอนสอนค่ะพี่น้อง
เนี่ยถึงมองแล้วครับไม่ต้องไปใส่
อ๋อ มาถึงหมองละเบิ่งกลุ่มนี่พี่น้อง ส่วนเปิดสู้เบิ่งเห็ดตูบมูบเนาะค่ะเห็ดตูบมูบ
แปลว่าอะไรเธอ
เห็ดทาน <laughs> เห็ดตูบมูบหรือว่าเห็ดทานคล้ายๆกับเห็ดทาน
เงินครับตุ้มมูกเฮ็ด
แต่ว่าเพิ่นจะบ่เฟือดบ่อหย่าง เพิ่นต้องเป็นเห็ดตูบมูบเห็ดกลมหนาลงขี้ดินเนาะค่ะเพิ่นผู้ดักพี่น้องจุนี่ดู
น้ำนะครับ นี่เนาะ
ได้รุ่นนี้หมดนี่ก็ใครโอ้ยเต๋อ
งาม
โชคดีของเฮาอีหลีดอกเพิ่นกระทานเฮาเนาะเถอะเนาะ
น้ำเคี่ยวนี่นะครับ
อืมน้ำเคี้ยอยู่นี่ล่ะบัดเนี่ย มากันสองคนค่ะบ่าวเบี้ยวก็ตามคนมายุทธวัน มาหมายถึงว่ามาเขานี่เด้อค่ะ อืม เห็ดชนิดนี้เพิ่นจะโกนหลาย
บาง
เพิ่นบางเบาบาง
เธอมีบาง เธอเห็นตัวบางปะ
บ่เคยเห็นละ
เด็
หือ บ่เห็นจักเทื่อ
เด็กอะไรรีบไปละ
ตื้นตาตื้นใจแฮะมีหอดตัวบ้างให้เห็น
เพิ่งเคยมันว่าลิงลงมากินน้ำ
อืม
มันนี่คือบริเวณละมือมันว่าลิงลงมากินน้ำพร้อมนี่ ไปครับเคลียร์ไป
เกียร์อ่อนต้นเลยค่ะ มันมากันเนี่ย เด้เด้
หืม ไป
เด้
นี่ครับพี่น้อง
นี่อืม
อืมงาม
งามครับบ่ คนออกกันดอกเนี่ย
อืมครับไม่ไกลสิเธอวะ
ไม่ค่อนสัน ถือไม่ค่อนสันโอ้
อืมครับ
งามนี่
นี่ครับ
อืม หนึ่งดอก จุ่มกุม อืม ไม่กูสะเบงสามต้นเนี่ยเขาก็ได้เห็ดหลายแล้วต้นเนี่ย
นี่ครับพี่น้อง
โอ้นะ
ครับไป
อืม เห็ดก้นโคกปุ่นโอ้ยเสียดายนี่น้อง พี่น้องแกเนี่ยก็มีเด้อค่ะ
นี่
มันเป็นเห็ดข้านี่จะเป็นเห็ดก้นโคกเห็ดแซ่บค่ะเห็ดอร่อย อืม นั่นสำนีว่าไปเสียหายเห็ดคืออยู่นาเฮาหวานๆนะคะนั่นแหละ
ว่า
เสียดายเด้เท่าหมดพี่น้อง เท่าหมดอืมเอา
ครับ
เอารถเห็ดแซ่บ
เห็ดกอเห็ดกอื
อ ม เหลือเพิ่นอยุปะโถอืมเห็ดเพิ่นก็
อืม
เห็นปะ อยู่ท้ายเขาพอดีนะเนาะ อืม
งามครับ นี่ตรงนี้ได้ดอก
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ก็
นี่ครับงาม
งามนี่พี่น้อง
ครับ
ระวังหินเด้อ ทานพี่น้อง สองดอกปุ่นนะ อืม นี่ค่ะงามปะค่ะ ใครกันน้อยๆแล้วเนาะเมื่อยามเพิ่นละ
อืมครับ
มีโมเนาะ
อืม
เห็ดก้อขาว ดอกงามก็ดอกเบิ่งสิลองเคลียร์เบิ่งเด้อพี่น้อง มีปะ ออกผู้เดียวรถบอกเพิ่น
นี่
อีหลี
นี่
เต็มเลย
เงาหนึ่งครับ
เอามืออีกแล้วพี่น้อง นุ่มๆแบบมือนี่
งาม
พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอนุญาตโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละสองสอง
สอง อืมแต่ว่าต้องระวังแน่ เคลียร์ออกก่อนค่ะ ย่านขี้เข็บ
อืม นี่อู้ดอกงาม
เนี่ยโอ้ ย <laughs> โอ
อืม้
อืม นี
นี่
่
อีกสอง
อืม อืม
อืมพูดพูดข้างหลังน่ะ
อืมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอ๊ะกันว่าฉันเหยียบมากันนี้นะบ่
ไปเรื่อยครับดอก เดี๋ยว ข้างหลังข้างหลังมา
เดี๋ยวเขาค่อยไปเนาะไปนี่ก่อนเนาะ
ดอกนี้
อืม ไปนี่ก่อนโอ้ย
ดอกงาม
สวยนี่ โอ้ย
อืม
อืม
ดอกมันงาม
สวยนี่ อึ๊บ
อืม
ดอกหนึ่งอีก
อืม ครับ
โอ้พออย่าออกขอนไม้นี่ออกเนาะ
นี่ฟงนี่ครับ
พี่น้องพี่น้องพี่ถึงเพียเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
นี่ครับ
อืม น้ำนี่กระโดดกระเดือก
งาม
โอ้
มือมือมือนี่
อืม อืม
คุณ
โอ้
หลังหยิบ
โอ้ยโอ้ย โอ้ น้องน้องอีกแล้วอีกแล้ว น่าอืม ว้ายไอ้อะ ไปไปไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืม น้องดูค่ะ อืม
นี่ครับ
อืม อืม จุ่มเป็นจุ่ม จุ่มเป็นจุ่มค่ะ
อืม
อ่ะคุณนะเห็นบ่เต็มเลยคุณนะ
งาม
มันนั่งเอาอยู่ผู้เดียว อืม อืมได้สมีหมดนี่ เยี่ย ออกหมูหนึ่งหมูหนึ่งได้เป็นต้องหลายคนนะนี่น้องน้ำมาที่นี่นะเออคนนะ
นี่ครับไป
ฮะ
ดอกงาม
ดอกนะ ดูพี่น้อง โอ้ดอกงามคักเน่นี่ <laughs> มาเบียว่ายังไม่เห็นเห็ดเลยสัก
นี่
ดอกนี้ละ
ใหญ่ครับ
นั่น หลามมาหมด นี่หกไปไหน ตามมาเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้ ก็เป็นเปลี่ยนให้งามแบบนี้พี่น้อง โอ้
อืม
เป็นเหยียบ เอาอย่างว่าอันเป็นท้ายคลิปไปโอ้ อัน ที่พ่อหลายไปเพิ่นเอาก็ฮู้ฮู้อยู่เป็นน่ะ ว่าเห็นเห็ดเนาะค่ะเดี๋ยวสมสิไงเบิ้งเด้อค่ะเนี่ยเห็ดเนี่ยเห็นบ่ค่ะเนี่ยเห็นบ่ค่ะ เป็นเห็ดดำเพิ่นก็เลยบ่เห็นเห็ดตูบมูก อืมอืมเห็นบ่ไงพี่น้องเบิ้งกันนุ่มๆอยู่ค่ะ อืม ค่ะ อื
อืมครับ
มเอาล้ามไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆเถอะเนาะพูนะ พูนะเห็นบ่เถอะ
อืม
ย่าย่า
คุณ
ย่า โอ้
งาม
ไม่ได้เก็บแบบนี้โดนแล้ว นี่นานอีหลี อืมว่าเป็นล้านไปฮอดพุ่นอีกเบาเดี๋ยว
เฮียครับเฮีย
ขออนุญาตเคลียร์หน่อยเด้อค่ะ
คุณเลยครับ
เคลียร์ไปพร้อมเนี่ยพี่น้องเบิ่งค่ะพอเป็นก้อนเป็นเงา
งาม
งามนี่นุ่มๆอืม อืม
มาไปยังนี่
มาพี่ ลูกมูกมาพี่ต้อง
นี่งาม
อืมพี่น้องสิ่งไหนให้เบิ้งก็จะเห็นค่ะ อย่าเห็นแล้วค่ะ อย่า อืม
คุณอีกดอกนึง
พี่ดอกนึง
อืมครับ มันแม่นมัน
เห็นบ่ อันน่ะเคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่นี่พี่น้องดูนี่
อืม
ปุ่นน่ะเฮ็ดน่ะงามบ่
งาม
อืมสอง โอ้ย นี่สมนี่แหงเนี่ยที่ออกมาน่ะค่ะ
ครับนี่ดอกตรงลง
เพิ่นนั่งเคลียร์เอาอยู่นี่
ครับ
ปุ่นน่ะ โอ้โห
เพิ่นเหยียบ
มุนหมดพี่น้อง เอ้า ถึงเพิ่นกระเบาะบางอยู่แล้วเนาะเห็ดชนิดนี้น่ะ
ไป
ดู
เรียก
เพียสองดอกนะ เอาแต่ดอกเลย
อืมครับ
อีกดอกนึงค่ะ ปึ๊บ นี่
ครับ นี่งาม
นี่ ยางรอบที่เท่าไหร่เธอว่าเราจะมาเห็นเนี่ย ดูพี่น้อง ดอกง่ายๆออกจากต้นกอ โอ้โห
แข็ง
อืม
อืม
อืม เอากูนะ
ครับ นี่
นี่หัวตะออก อืม อืม ค่ะนี่ นี่
ใช่ อืม
งามคักงามนี่ ดูพี่น้องหัวตะออกนะนี่ นี่ นี่นี่ไปอยู่นี่
เคลียร์เคลียร์
เข้าไปเรื่อยๆดิ เห็นปะ
อืมครับ
นี่ดอกนึงอยู่นี่แหละ นั่น ไอ้สนิมแหง พี่น้องมูนึงใหญ่ๆเลยแหละมูนี่ก็ได้ดอกกีกี มันตะออกค่ะ
อืม
เบิ้ง พี่เบิ้งแต่ละดอกนะพูดนะ พูดนะนี่
อืม
โอ้เคี่ยไปใส่เป็นเห็ดอันนี้เมิด อืม เอาคอยเคี่ยกันมันเนี่ย เห็นว่าแต่เธอ
แค่นี้เถอะ
พูด
นี่ครับ
นี่พี่น้อง ปึ๊บ ไปพี่ก่อนได้จำที่ซอยกันก่อน
อืม
นี่ละ อืม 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 โอ้ เป็นเห็ดขาเบาบางเนาะเห็ดสนินี่ขาโกนคัก ออกออกมูใหญ่นาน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 พี่ พี่ เห็นปะอ่า อืมเกือบมาเคลียร์เกือบมาเคลียร์ ว่าต้นกอแหละพอมีเห็ดกอกับสิหนีพี่น้องเกือบมาเคลียร์ปะโถกูนะเอาน้อยๆก็ซ้อนกันขึ้นมาเต็มเลย อืม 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 ดูพี่น้อง
อืม
สะสมว่ายังบ่หมดพูนะเห็นปะตอบอีกเถอะ
เคลียร์ ระวัง
ขี้เข็บก็หลายหลายเด้อพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เป็นห่วงเข้ามาน่ะแต่ว่าสะสมเราใส่ถุงมือเราสะสมเราเก็บเห็ดบ่เป็นค่ะ อืม
นี่ดอกนึง
และอันนี้ผสมกันคนละพันอยู่เด้เนี่ยพี่น้องเห็นปะ หน้าแดงกับหน้าดำออกน้ำกันเห็ดท่านคือกันอยู่ อันนี้เอิญเห็ดท่านเลือดอันนึงเอิญเห็ดท่านตุบหมกไป มันบ่หมดง่ายๆ อืม
อืม
เคลียร์ไปที่อีกกัน
เคลียร์ครับเคลียร์เลยพี่น้องจะเฮ็ดอันเดียวล้วนๆเนาะ
หมดละนะ อืมเรียงแสงลงเลยนะเถอะ
หาครับ
จะเว้นซ้อแสงละได้ละ
อืมงามๆครับตัวนี้ นี่อืม
เป็นสายพี่น้อง สายไปเรื่อยๆ
สองดอกงาม
สายไปเรื่อยๆพี่น้องโอ้ยเห็นบ้านลงเอามือค้างนี่ไปอันนั้นอยู่เรื่อย ทั้งน้อยกระโดนขี่เข็บต่อ งามคักงามแน่เนี่ยแดงสาขาปุ่นนะ
นี่พี่น้อง
หลายคักหลายแน่พี่น้องแต่ละเงาแต่ละเงาเต็มกระต้าอีกแน่นอนเนี่ย
อืม
อีหลี เนาะเธอเนาะ
แม่น
ดูนะพี่น้องหลามเต็มหมด มีทั้งก้นอีกพุ่นนะจะดอกงาม
เป็น เป็นเงานี่เงา เงานี่คุณ
ๆพุ่นเงาหนึงอีกพุ่นเห็นไหม
อืม อืม
ลูกค่ะ
น้ำไปครับนี่เรื่อง
น่ะ อืม นี่เด้อไปขึ้นอีกบ้าสามดอกงามๆอืม
ทีมจน
อืมอันนั้นมันแมนดิ จะเบิ่งดีๆดิว่าเพิ่นอยู่ใกล้กันแล้วไปเอานี่โอ้ยงามนี่จากได้จังซี่นี่เนี่ยเนาะ
อืม นี่ครับ
ขากระบอกกันนั่น
เอาหรอกคุณ
ดูพี่น้อง ดูพุ่นน่ะ อืมสมใจนี่ เห็นละ เห็ดอันนั้นเก็บดีเป็นกุ้มคักแน่ คักก็เห็ดก้อละรสชาติก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเนาะเธอเนาะเห็ดก้อสีสันสวยงาม ฉันเก็บได้เห็ดก้อกับเห็ดอันนี้กะซ้ำอุ้ยเป็นหมดขี้เดียน
อืม นี่
เดี๋ยวน้องก็ได้หมดง่ายๆเด้อค่ะ เก็บจนเมื่อยอ่ะพี่น้องเก็บจนหอบ เนี่ยออกไปหมดอีหลี อืม
อืม
อืม อืม
งาม
ต้องเหลือจังมา
นี่งาม
มา โอ้ยโอ้ย มีอยู่กับตา สองละค่ะ
ครับ
อืม โอ้ ถึงตรงเลยพี่น้องงาม
ครับ สองดอกงามครับอืม
กระเด็นแล้ว
นี่พี่น้อง
ไม่ค่อยแข็งแข็งอ่ะพุ่นนะ
เดี๋ยวเพิ่นได้เฮ็ดนี่แหละ
พุ่นนะ ก็ขาวกับเห็ดไข่อ่ะพุ่นนะ
ครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์
โอ้ย คือเห็ดกอเทศสั้น ดูพี่น้องเอาไม้ทางหักโปะแบบนึงมาแบบนี้มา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 
เคลียร์ครับบัดนี้
เห็ดทาน
เคลียร์
เด้ นะ
ตัวทานนี่บ่เป็นหมู่
ทานนี่บ่มีหมู
ไปครับพี่น้อง มันมาเถอะ
เด้พี่น้อง มือนี่สุดยอดเลยค่ะมาพ่อเห็ดกลุ่มใหญ่ เห็ดกลุ่มเหี่ยวได้กับตาหนึงแล้วจ้ะ
พอเลยป่ะพอเลย
เออพาพี่น้องเลาะกลับแล้วเนี่ยค่ะขากับบ่มีเรี่ยวแรงเลยเนาะ
แม่นครับ
มันหลายเด้อค่ะมันจะคือว่าเนาะปีนึงจะเป็นไปได้มั้ยอันที่อำเภอสังคมนี่สองสามอันเกือบมีสองเทื่อเนาะเฮ็ดกันนี่เนาะเทื่อเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าจะส่งกับหมาเกือบอันทุกเทื่ออยู่
ไปครับ
ไป
นี่
เห็ดสวย
เฮ็ดนะ
เด้ เห็ดอีหยังเห็ดหนาเลย
นี่ครับ
นี่ดอกนึงอีกค่ะ นี่อีกดอกนึง เออ โอ้
ครับ ยังจุ่มจุ่มไหมครับ
นี่นะ
อืมเดี๋ยวมาเห็ดกำลังจุ่มครับ
นี่กำลังงามได้แล้วเนี่ย แข็งๆนะเด้ขาชมพูน่ะเด้ดอกนึงพุ่นอีกดอกนึง นั่นเห็นปะอุ้ย ตกเป็นได้กระบ้อน
ใช่ใช่
ตกเป็นได้กระบ้อนนั่น นี่ มันไม่เห็นลำหมากเด้ เห็ดกอหน่อยเด้นุ่มๆอยู่ นี่
ครับนี่ครับพี่น้องมันเมื่อยตอนนี้แหละครับเนี่ย
อ๋อมาแล้วพี่น้อง
เมื่อยตอนขึ้นเขาครับ
ขึ้นเขานั่นเขาเสริมย่างไปสามกิโลปุ่นน่ะ
ไกลแล้วเถอะ
ไกลละอดเอาค่ะ มวนเนาะคนมากะโคตรเอา ต้องใจกล้าต้องใจเก่งเด้
ครับ
พอมาก
เห็นได้ไหม
ทางขึ้นแปนแบบ ตอนลงเห็นปะค่ะจุดย่างปะได้
ขึ้นเขา
ตอนขึ้นกะ
สุดๆนะครับเกือบบ่ฮอดไปเถอะ
บ่ฮอดกับบ่ฮอดรถค่ะ <laughs> เป็นไดบอกเลยอย่าห่าวใส่อย่าห่าวใส่เห็ด
เกือบซอก
คันมือฝนตกละไข่แน่ อุ้ย
เห็ดออกได้มันนี่เอาอ่ะ
เออ โอ้ อืม มารวมไปน้ำเบิ้งในซี่เข่งของมึงเนี่ย
นี่ครับซี่คิง นี่อันนี้ของเบ้าเบี้ยวมาเนี่ย
รอบสองเมาเบี้ยว
จ้านี่บ้าวเบียสองนี่กับน้องเป็ด
สอง
สองรอบสองเราก็ได้หลายบ่คอยตอนนี้เนาะ
เนี่ย
เนี่ยนี่เสริมรอบสอง โอ้ยมึงดู
นี่รอบแรก
เห็ดหมูเดี่ยวดิเนี่ยค่ะ
เห็ดยังเถอะเห็ดตุ้มมูบ
อืม
อืม
มันเป็นลมไม่น้อง ย่างก็มาได้นางหันบ่หอดรถ สำหรับคลิปนี้แล้วค่ะก็เอาไว้ซ้ำนี่แล้วค่ะเมื่อนี้กลับมาสังคมคือเก่าค่ะพาพี่น้องมากัน มวนมวนน้ำกันเนาะค่ะผสมกับสู่สุดฤทธิ์มือนี้กะ อากาศก็ร้อนแน่เนาะค่ะก็สิบ่ไหวคันคือซาละมือกับฝนอันตกหรือว่าฟ้าคือมึงสิมันกับบ่ฮ้อนกับไข่แน่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ผลงานของเขาเลยเนาะค่ะเดี๋ยวเมื่อฮอดบ้านเราเขาก็ไปเบิ้งอีกตั้งนึงว่าสิได้ขายหรือว่าบ่ได้ขายก็เอาไว้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ้าสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ
เสียงจน